สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่สดใสนะคะ วันนี้มีเมนูผักขมอบชีสมาแนะนำนะคะ จะบอกว่าทานไปเยอะมากนะคะ แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ ทำง่ายมากๆด้วยนะคะ เครื่องปรุงไม่ต้องใช้อะไรมากเลย ใช้แค่เกลือนะคะ ใครมีเกลือสีชมพูหรือเกลือที่ใช้อยู่นะคะ ก็มาใส่นิดหน่อยในส่วนผสม มันก็จะทำให้มีความมันมีความเค็มปะแล่มปะแล่มลงตัวนะคะ แล้วก็มันไปด้วยนะคะ มันความมันนี้เกิดจาก มันฝรั่งนะคะ ส่วนประกอบในนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีผักขมสดนะคะ เราก็จะเอาไปลวกนะคะ มีผักขมสด มีมันฝรั่งนะคะ มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็ เราก็จะเพิ่มโปรตีนด้วยครั้งนี้ใช้ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ไก่ รมควันนะคะ เราก็จะซอยไก่เป็นชิ้นๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีประโยชน์มากนะคะ สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ชอบมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ในช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองนะคะ ในช่วงที่มีโควิดก็ดูแลตัวเองโดยพักผ่อนนอนหลับนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำมากๆนะคะ แล้วก็ออกไปไหนมาไหนก็ใช้แมสนะคะ แล้วก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะสำหรับเมนูแนะนำแล้วก็แบ่งปันความสุขในวันเสาร์นี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายอ๋อลืมแนะนำค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีนี่เลยนะคะ มันอบอร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ